5 กลอุบายสุดอันตรายที่มิจฉาชีพใช้ มักจะใช้อุบายชักชวน เพื่อหลอกเอาเงินหรือทรัพย์สินของคุณ 1. หนุ่มหล่อสาวสวย กลุ่มเป้าหมายมักจะเป็นคนขี้เหงา มิจฉาชีพมักจะเข้ามาสานสัมพันธ์ เพื่อหวังผลประโยชน์ทรัพย์สิน หรือไม่ก็หลอกให้ถ่ายคลิปลามกเพื่อแบล็กเมล 2. อวดร่ำอวดรวย มักจะประกาศในสื่อโซเชียลต่างๆ มีการนำรูปภาพของบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จมาแอบอ้าง โดยชักชวนเราไปลงทุนอ้างว่าได้ผลตอบแทนสูง เพื่อหลอกให้เราเอาเงินของเราไปลงทุน
3. หลอกให้รักแล้วชักเงินหนี
มักจะเป็นชาวต่างชาติอายุมาก อ้างว่าตัวเองมีฐานะที่ร่ำรวย บอกต้องการรักแท้ พอคุยกับเราได้ไประยะหนึ่ง หลอกให้เราตายใจ บอกถูกใจเราอยากส่งของขวัญให้ แต่สินค้าต้องจ่ายภาษี ติดอยู่ที่ศุลกากร พอเราโอนเงินจ่ายภาษี บล็อกเราหนีหายไป หลอกให้รักแล้วชักเงินหนี หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Romance Scam 4. แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐรับแจ้งความ อ้างว่าสามารถตามเงินที่โดนโกงของเราคืนมาได้ ช่วยเหลือเหยื่อได้ สุดท้ายหลอกเอาเงินของเหยื่อไปอีกทีหนึ่ง 5. แอคหลุมลิงก์ปลอม ไม่มีตัวตน หลอกให้คุณกดลิงก์ แอบอ้างว่าเป็นลิงก์คืนเงิน สุดท้ายแอบควบคุมโทรศัพท์ โอนเงินของคุณออกจากบัญชี วิธีแก้ไขต้องมีสติถอดซิมการ์ดออก จะซื้อของออนไลน์ต้องระวังสินค้าที่มีราคาต่ำกว่าท้องตลาด สุดท้ายนี้ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรตาลชุม จังหวัดน่าน
โดยสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตกลโกงใหม่ๆของมิจฉาชีพ ได้ทางแฟนเพจ Facebook สถานีตำรวจภูธรตาลชุม จังหวัดน่าน